สวัสดีครับผมอาจารย์นุเปลวเทียนพยากรณ์หมอดูไพ่ยิปซีครับคลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับแต่ละราศีการทำนายดวงในคลิปนี้จะครอบคลุมในช่วงของครึ่งปีแรกปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในช่วงท้ายคลิปนั้นพลาดไม่ได้จริงๆเพราะว่าตัวผมเองนั้นจะมีการทำนายดวงแบบเจาะลึกดวงรายเดือนให้ด้วยโดยจะเริ่มตั้งแต่เดือนมกราคมไปจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไปดูกันว่าดวงชะตาของท่านในแต่ละช่วงเดือนนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างคลิปนี้แม้ว่าจะมีเนื้อหาค่อนข้างเยอะแต่ว่าตัวผมเองนั้นพยายามนะครับผมที่จะสรุปให้มันสั้นแล้วก็กระชับมากที่สุดเพื่อที่จะไม่ได้เสียเวลาของตัวท่านมากนักนั่นเองดังนั้นทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้โปรดชมให้จบคลิปด้วยนะครับเพื่อที่ตัวท่านเองนั้นจะได้รับข้อมูลที่ครบถ้วน แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับแต่ละราศีนั้นผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาทำนายดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดราศีธนูกันนะครับเป็นดวงชะตาในช่วงของครึ่งปีแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เราจะเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center กันเลยนะครับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่ Nine of Wands หรือว่าไพ่อัศวินถือไม้เท้าสัญลักษณ์รูปไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้นเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการงานที่เกี่ยวข้องกับการเป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายงานที่จะต้องไปพบปะกับผู้คนงานที่จะต้องเดินทางไม่อยู่นิ่งกับที่หรือว่าจะต้องมีการติดต่อสื่อสารกับผู้คนการงานด้านนี้จะดีและก็จะถูกโฉลกมากๆสำหรับผู้ที่เกิดราศีธนูนั่นเองนะครับการงานใดๆที่เกี่ยวข้องกับการพูดคุยต่อรองเจรจาการนำเสนองานการขายงานคนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายนั้นจะประสบความสำเร็จจะมีโอกาสได้ลูกค้าใหม่ๆเพียงแต่ว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีธนูในช่วงของครึ่งปีแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั้นจะไม่ได้อยู่นิ่งเดี๋ยวไปนู่นมานี่โดยตลอดนั่นเองนะครับถ้าอยู่กับที่ก็หมายความว่าจะได้ติดต่อสื่อสารกับคนนั้นกับแผนกนั้นแผนกนี้ผ่านทางโทรศัพท์ผ่านทางไลน์ผ่านทางโลกออนไลน์ผ่านทางสื่อโซเชียลในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับคล้ายๆกับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้านี่คือไพ่ Temperance หรือว่าไพ่คนเทน้ำไพ่ใบนี้ก็เช่นเดียวกันว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีธนูในช่วงของครึ่งปีแรกนั้นจะมีโอกาสได้เดินทางค่อนข้างบ่อยเดี๋ยวไปนั่นมานี่ไปอบรมไปประชุมสัมมนาไปเยี่ยมญาติพี่น้องไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนคือเดินทางบ่อยนั่นเองนะครับไพ่ Temperance หรือว่าไพ่คนเทน้ำนั้นยังตีความหมายได้ว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีธนูมีเกณฑ์ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายด้านที่อยู่ที่อาศัยที่ทำงานในลักษณะแบบนี้เช่นบางท่านนั้นอาจจะได้เปลี่ยนงานใหม่บางท่านนั้นอาจจะได้มีการเปลี่ยนตำแหน่งใหม่โยกย้ายขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นอาจจะต้องมีการเปลี่ยนทีมงานใหม่ในลักษณะแบบนี้ก็ได้หรือว่าบางทีชาวราศีธนูได้ไพ่ใบนี้นั้นอาจจะเปลี่ยนที่อยู่ที่อาศัยใหม่ เช่น บางท่านนั้นซื้อบ้านหลังใหม่นะครับ ก็มีโอกาสที่จะย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่ ย้ายไปอยู่คอนโดอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ หรือว่าบางท่านนั้นอาจจะย้ายชั่วคราว ก็หมายความว่าคือไม่ได้นอนที่บ้านค่อนข้างบ่อยนั่นเอง เช่นเดินทางไปอบรมไปประชุมสัมมนาก็อาจจะต้องไปนอนตามโรงแรมต่างๆ สามวัน เจ็ดวันอย่างนี้เป็นต้น ไปท่องเที่ยวก็อาจจะไปนอนตามโรงแรมตามรีสอร์ท ไปเยี่ยมญาติพี่น้องก็อาจจะนอนพักที่บ้านของญาติอย่างนี้เป็นต้น คือจะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยบ่อย อย่างนี้ก็ได้สำหรับความหมายของไพ่ Temperance หรือว่าไพ่คนเทน้ำนั่นเอง แต่ว่าไพ่ใบนี้ดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีธนูที่ทำงานใดๆที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งนั้นจะดี ไม่ว่าจะเป็นการขนส่งทางบก การขนส่งทางเรือ การขนส่งทางอากาศก็ตามแต่จะโดดเด่นมากๆนั่นเองนะครับ ชาวราศีธนูครับดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นในรอบหนึ่งปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้งสองครั้งก็ยังดีเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ในช่วงต้นปีแบบนี้ชาวราศีธนูหากอยากจะทราบว่าดวงชะตาของท่านในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั้นจะเป็นเช่นไรจะดีไหมจะดีกว่าปีที่ผ่านมาหรือเปล่าปีที่ผ่านมานั้นมันแย่จริงๆเอาเป็นว่าสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุติดต่อมาทาง ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยนะครับตัวผมเองนั้นดูดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วก็มีโอกาสดูดวงชะตาให้กับผู้คนมาหลายพันคนจึงมีความเข้าใจในศาสตร์นี้อย่างถ่องแท้นั่นเองอย่าลืมนะครับสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีติดต่อมาทาง ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่สิ่งที่ผู้ที่เกิดราศีธนูต้องระมัดระวังไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่สี่ให้ระวังเรื่องของอารมณ์ร้อนตัวท่านเองนั้นค่อนข้างที่จะมีโอกาสทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันในงานขัดแย้งกับคนใกล้ตัวขัดแย้งกับคนรักอย่างนี้เป็นต้นพยายามควบคุมสติอารมณ์ให้ดีนั่นเองนะครับคนเรานี่นะฮะเมื่อเวลาฟิวขาดนี่บางทีมันทำอะไรได้ทุกอย่างนั่นแหละแต่ว่าทำไปแล้วนะครับเมื่อเวลาอารมณ์ดีอารมณ์เย็นแล้วเนี่ยท่านจะเสียใจนั่นเองฉะนั้นจงคิดให้ละเอียดรอบคอบแล้วก็ควบคุมอารมณ์ให้ดีไม่เช่นนั้นมันจะมีโอกาสตัดสินใจผิดพลาดได้แล้วก็บางสิ่งบางอย่างที่ตัวท่านเองนั้นได้มุ่งหวังเอาไว้ตั้งความหวังเอาไว้มันอาจจะไม่ได้ดั่งใจไม่ได้ดั่งหวังขอให้ตัวท่านเองนั้นจงพยายามเผื่อใจแล้วก็พยายามทำใจเอาไว้บ้างแล้วก็มีแผนสองแผนสามรองรับเอาไว้ด้วยนั่นเองนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หกนี่คือไพ่หนึ่งไม้เท้าไพ่หนึ่งไม้เท้าถือว่าเป็นไพ่ดวงการงานที่ดีที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีคนที่ได้ไพ่ใบนี้ดวงการงานจะเจริญก้าวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมดีคนที่ทำมาค้าขายก็หมายความว่าการค้าการขายในปีนี้ของท่านนั้นจะดีจะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนจะมีออเดอร์ใหญ่ๆเข้ามาคนที่เป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาทำงานอยู่ในภาคเอกชนผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมเจ้าของกิจการส่งเสริมมีโอกาสที่จะปรับตำแหน่งปรับรายได้ปรับเงินเดือนปรับสวัสดิการใหม่คนที่ทำงานอยู่ในหน่วยงานราชการก็มีโอกาสเจริญก้าวหน้ามีอำนาจบารมีเพิ่มมากขึ้นผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมดีนั่นเองนะครับหรือท่านใดที่ต้องการอยากจะเปลี่ยนงานนะฮะหรือว่าท่านใดที่อยากจะไปสมัครงานใหม่ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาก็คือตกงานว่างงานในช่วงของครึ่งปีแรกปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบเก้า สำหรับชาวราศีธนูแล้วจะมีโอกาสได้งานใหม่ทันทีถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นขยันนะฮะออกไปสมัครงานเนี่ยบอกได้เลยว่าจะตกงานไม่นานนั่นเองนะครับชาวราศีธนูเช่นเดียวกันกับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปคือไพ่เจ็ดไม้เท้าไพ่เจ็ดไม้เท้าคือไพ่ชนะการแข่งขันด้านการงานอยู่แล้วก็อย่างที่ผมพูดไปว่าท่านใดนะครับผมที่ต้องการอยากจะเปลี่ยนงานใหม่หรือว่าตกงานว่างงานให้รีบออกไปหางานจะได้งานใหม่อย่างแน่นอนส่วนท่านใดนะครับที่ทำงานรับราชการชาวราศีธนูนั้นที่ต้องการอยากจะขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นนะฮะตำแหน่งนั้นมันมีน้อยแต่ว่าคนปรารถนาคนต้องการมันมีเยอะขอให้ตัวท่านเองนั้นจงทำการบ้านให้หนักแล้วมีโอกาสที่จะได้รับชัยชนะนั่นเองท่านใดนะครับผมที่ต้องการอยากจะแข่งขันด้านธุรกิจการงานรู้สึกว่าธุรกิจของเรานั้นมีธุรกิจใกล้เคียงกันมีคนที่ทำธุรกิจแบบนี้ค่อนข้างเยอะก็ขอให้ชาวราศีธนูนั้นจงทำการบ้านให้หนักด้วยเช่นกันไปดูซิว่าคนที่เป็นคู่แข่งของท่านนั้นเขามีจุดเด่นจุดด้อยตรงไหนแล้วท่านจะเกิดแนวคิดเกิดกลยุทธ์เกิดวิธีการในการที่จะสามารถเอาชนะคู่แข่งได้นั่นเองถ้าเป็นไพ่ใบนี้ถือว่าดีมากๆแต่ว่าตัวท่านเองนั้นจะต้องทำการบ้านให้ดีนั่นเองนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สามนี่คือไพ่ The Star ไพ่แห่งความหวังไพ่ใบนี้นั้นคนที่ทำงานใดๆที่เกี่ยวข้องกับการรับเหมาก่อสร้างก็จะดีสำหรับชาวราศีธนูหรือว่าขายวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างอิฐหินปูนทรายพวกเหล็กก่อสร้างทั้งหลายพวกนี้จะดีนะครับคนที่เป็นช่างเฟอร์นิเจอร์คนที่ขายเฟอร์นิเจอร์คนที่รับจัดตกแต่งสวนปลูกต้นไม้ปลูกหญ้าตัดแต่งกิ่งต้นไม้ตัดหญ้าอาชีพด้านนี้ก็จะดีมากๆสำหรับชาวราศีธนูในช่วงของครึ่งปีแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั่นเองนะครับ ไพ่ The Star นั้นมันยังตีความหมายได้ว่าชาวราศีธนูนั้นอาจจะเอาช่างมาปลูกบ้านใหม่ มาซ่อมบ้านมา renovate มาต่อเติมบ้านนะครับในช่วงของครึ่งปีแรกปีนี้หรือว่าอาจจะมีการเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ซื้อเฟอร์นิเจอร์เครื่องประดับบ้านเข้าบ้านอย่างนี้ก็ได้หรืออาจจะให้คนมาตัดแต่งกิ่งต้นไม้มาปลูกหญ้ามาปรับภูมิทัศน์บริเวณบ้านที่อยู่ที่อาศัยของท่านให้มันน่าอยู่น่าอาศัยมากยิ่งขึ้นมันจะเกิดขึ้นในช่วงของครึ่งปีแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั่นเองนะครับ ตัวท่านเองมีไพ่ The Devil ที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้าถ้ามีไพ่ใบนี้เนี่ยนะครับบางทีผู้ที่เกิดราศีธนูนั้นอาจจะได้ไปข้องเกี่ยวกับธุรกิจเทาๆการงานเทาๆของผิดกฎหมายของนี้ภาษีการพนันยาเสพติดหรือว่าการวิ่งใต้โต๊ะใต้โต๊ะอะไรประมาณนี้นะครับการรับเงินที่อาจจะเป็นเงินเทาๆนะฮะธุรกิจเทาๆธุรกิจกลางคืนแบบนี้ก็ได้สำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ถามว่าถูกโฉลกไหมถูกโฉลกกับชาวราศีธนูแต่ว่ามันจะดีไหมถ้าเป็นการงานด้านนี้เนี่ยมันก็มีความเสี่ยงอยู่ในตัวนั่นเองนะครับไพ่ The Devil นั้นจงระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของกิเลสตัณหาความอยากของท่านอยากได้อยากดีอยากเด่นอยากดังอยากมั่งอยากมี อยากได้จนไม่คิดถึงความถูกผิดเนี่ยจงระมัดระวังไว้ด้วยว่าจะทำให้ตัวท่านเองนั้นเสื่อมเสียชื่อเสียงเสื่อมเสียยศเสื่อมเสียเกียรติได้นั่นเองนะครับถ้ามีไพ่ใบนี้และอีกอย่างหนึ่งก็คือจงระมัดระวังความลุ่มหลงเกี่ยวกับเรื่องของสุรานารีการพนันยาเสพติดสิ่งเหล่านี้อย่าให้เกิดขึ้นกับตัวท่านมันจะเป็นตัวเหนี่ยวรั้งชีวิตของท่านนั่นเองนะครับชาวราศีธนูอีกอย่างหนึ่งถ้าหากว่ามีไพ่ The Devil นั้นจงระมัดระวังเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงเช่นถ้าจะลงทุนทำธุรกิจเนี่ยคนที่จะมาร่วมลงทุนด้วยก็ต้องดูให้ดีนะครับว่าประวัติเขาเป็นยังไงบ้างหรืออยู่บ้านดีๆมีคนโทรศัพท์มานะครับผมมาหลอกมาโกงพวก call center center อันนี้เราก็ต้องรู้ทันด้วยเช่นกันไม่เช่นนั้นจะมีโอกาสถูกหลอกถูกลักขโมยข้าวของได้นะครับชาวราศีธนูจงระมัดระวังด้วย ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สองนี่คือไพ่เก้าดาบไพ่เก้าดาบนั้นเรื่องของความเครียดเรื่องของความวิตกกังวลมันจะมีเรื่องให้คิดให้เครียดค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับเรื่องชีวิตส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องการงานเกี่ยวกับเรื่องของความรักอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับมันจะมีจังหวะใดจังหวะหนึ่งในช่วงของครึ่งปีแรกปีนี้ที่จะทำให้ตัวท่านเองนั้นค่อนข้างที่จะกินไม่ได้นอนไม่หลับนั่นเองนะครับค่อนข้างที่จะเครียด ขอให้คิดอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับว่าความสุขมันก็อยู่กับคนเราไม่นานความทุกข์มันก็อยู่กับคนเราไม่นานสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนั่นเอง ระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับตัวท่านเองนั้นค่อนข้างที่จะทำงานหนักแล้วก็เดินทางบ่อยอย่างนี้เป็นต้นระวังว่าจะเจ็บไข้ได้ป่วยและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าให้ระมัดระวังการตกงานการถูกออกจากงานการถูกเลิกจ้าง จะมีโอกาสเกิดขึ้นกับผู้ที่เกิดราศีธนูในช่วงของครึ่งปีแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แต่อย่างที่ผมบอกไปว่าชาวราศีธนูนั้นถ้าตกงานว่างงานให้รีบไปหางานจะได้งานใหม่โดยเร็วนั่นเองนะครับผมไม่ตกงานนานอย่างแน่นอนครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินของผู้ที่เกิดราศีธนูกันบ้างว่าดวงการเงินของท่านในช่วงของครึ่งปีแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั้นจะเป็นอย่างไรครับการเงินดีนะไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดนี่คือไพ่แปดเหรียญก็หมายความว่า ถ้าหากตัวท่านเองนั้นลงทุนทำมาค้าขายก็จะขายดีได้ผลกำไรลงทุนในหุ้นในทองในเหรียญถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าจะทำกำไรได้จะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาการเงินค่อนข้างมั่นคงนะครับไพ่ Queen of Pentacles หรือว่าไพ่ราชินีถือเหรียญก็หมายความว่าดวงชะตาของท่านนั้นจะหาเงินได้เยอะมากขึ้นก็อย่างที่ผมพูดไปว่าการค้าการขายก็จะดีขึ้นบางท่านนั้นเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาทำงานในภาครัฐบาลนะฮะเป็นข้าราชการก็มีโอกาสที่จะได้เงินพิเศษหรือว่ามีการปรับตำแหน่งใหม่ปรับรายได้ปรับเงินเดือนปรับสวัสดิการใหม่อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับหรือว่าอาจจะได้โบนงโบนัสรายได้พิเศษอะไรเข้ามาสรุปแล้วก็คือว่าถ้ามีไพ่ Queen of Pentacles นั้นจะมีการเงินที่ดีขึ้นมากๆแต่ชาวราศีธนูอย่าชะล่าใจได้เงินเยอะๆตัวท่านเองนั้นอาจจะเป็นคนที่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่นั่นเองนะครับผมได้เงินมาเยอะๆก็เอาไปซื้อนู่นซื้อนี่ ต้องบริหารจัดการด้านการเงินให้ดีแม้จะมีเงินเข้ามาเยอะถ้าบริหารจัดการไม่ดีมันก็มีโอกาสที่จะหมดไปได้เช่นกันนั่นเองนะครับคราวนี้เราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับความรักของผู้ที่เกิดราศีธนูกันบ้างว่าดวงความรักของท่านในช่วงของครึ่งปีแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั้น จะเป็นเช่นไรนั่นเองนะครับตัวท่านเองมีไพ่ The Devil ไม่ค่อยดีนะฮะชาวราศีธนูให้ระวังเรื่องของกิเลสตัณหาความอยากอยากทางกามารมณ์เนี่ย บางทีตัวท่านเองนั้นอยู่กับคู่อยู่กับแฟนมานานมันชินชาแล้วนะครับอาจจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตเกิดปึ้งปังขึ้นมาคุยกันถูกคอถูกใจแลกเบอร์แลกไลน์คบกันแบบลับๆให้ระวังไว้ด้วยว่ามันจะเกิดปัญหาตามมาค่อนข้างเยอะมีโอกาสจะถูกจับได้เพราะว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่เก้าดาบที่อยู่ในตำแหน่งที่สองไพ่ใบนี้การงานก็ไม่ดีสุขภาพไม่ดีความรักก็ไม่ดีด้วยเช่นกันให้ระวังว่าจะมีโอกาสเลิกราหย่าร้างกันมีไพ่ใบนี้ด้วยครับก็คือไพ่สามดาบก็ให้ระมัดระวังไว้ด้วยว่าจะอกหักผิดหวังถูกเทถูกทิ้งความรักมีปัญหาได้นั่นเองนะครับชาวราศีธนูฉะนั้นจงระมัดระวังความรักของท่านนั้นไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะชาวราศีธนูครับ คราวนี้เราจะไปทำนายดวงแบบเจาะลึกดวงรายเดือนกันบ้างว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีธนูตั้งแต่เดือนมกราคมไปจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับในแต่ละเดือน ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หกหมายถึงเดือนมกราคมเดือนมกราคมก็คือไพ่หนึ่งไม้เท้าดวงการงานดีมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานมีโอกาสปรับตำแหน่งโยกย้ายขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นมีอำนาจมีบารมีเพิ่มมากขึ้นคนค้าคนขายก็หมายความว่าจะขายดีมากขึ้นนั่นเองนะครับพอไปถึงเดือนกุมภาพันธ์เป็นไพ่ The Star ไพ่แห่งความหวังไพ่ใบนี้นี่นะครับก็หมายความว่าดวงชะตาของท่านนี่นะฮะมีโอกาสที่จะเอาช่างมาซ่อมบ้านมาต่อเติมมา renovate บ้านหรือว่าอาจจะให้คนมาตัดแต่งกิ่งต้นไม้มาปลูกหญ้ามาปรับภูมิทัศน์บริเวณหน้าบ้าน หรือว่าอาจจะมีการเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ใหม่เครื่องประดับตกแต่งบ้านใหม่ก็ได้ถ้ามีไพ่ใบนี้การงานที่เกี่ยวข้องกับการขายวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างหรือว่าการรับเหมาก่อสร้างจะดีมากๆในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะครับ เดือนมีนาคมเป็นไพ่แปดเหรียญเดือนมีนาคมนั้นการลงทุนต่างๆของท่านจะได้ผลกำไรสิ่งที่ตัวท่านเองนั้นลงทุนมาก่อนหน้านี้ก็จะมาได้ผลกำไรมากๆเป็นเงินก้อนใหญ่มากๆในช่วงของเดือนมีนาคมการค้าการขายการเงินของท่านนั้นจะมั่นคงมากๆดีขึ้นมากๆตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นไป พอเดือนเมษายนเป็นไพ่ Queen of Pentacles หรือว่าไพ่ราชินีถือเหรียญก็หมายความว่าจะหาเงินได้เยอะเพิ่มมากขึ้นจากตำแหน่งหน้าที่การงานของท่านมีเงินพิเศษเข้ามาหรือว่าได้เงินพิเศษอะไรต่างๆเข้ามาหรือว่ามีการปรับตำแหน่งใหม่ในลักษณะแบบนี้ก็ได้นะฮะมีการโยกย้ายใหม่ฉะนั้นตัวท่านเองดวงการเงินนี้จะดีแบบติดๆกันเลยนะครับสองเดือนเดือนมีนากับเดือนเมษายนนั่นเองเดือนพฤษภาคมเป็นไพ่ Temperance หรือว่าไพ่คนเทน้ำ ถ้ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงด้านการงานด้านที่อยู่ที่อาศัยมันจะเกิดขึ้นในช่วงของเดือน พฤษภาคมนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้เช่นบางท่านนั้นต้องเปลี่ยนงานต้องถูกออกจากงานอะไรประมาณนี้มันจะเกิดขึ้นในช่วงของเดือนพฤษภาคมหรือว่าตัวท่านเองนั้นต้องเดินทางไกลไปอบรมประชุมสัมมนาไม่ค่อยได้หยุดพักเลยนะครับผมเดินทางบ่อยมากๆมันจะเกิดขึ้นในช่วงของเดือนพฤษภาคม พอเดือนมิถุนายนนะครับผมเป็นไพ่เจ็ดไม้เท้าก็หมายความว่าถ้าตัวท่านเองนั้นตกงานว่างงานในช่วงของเดือนพฤษภาคมเดือนมิถุนายนนั้นจะได้งานใหม่ขอให้ตัวท่านเองนั้นออกไปหางานไปสมัครงานนะครับแม้จะมีคู่แข่งเยอะถ้าตัวท่านเองนั้นทำการบ้านมาดีจะเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะอย่างแน่นอนธุรกิจการค้าการขายการงานใดๆตัวท่านเองนั้นจะเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากๆในด้านของการงานนั่นเองนะครับชาวราศีธนู และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีธนูเป็นดวงชะตาในช่วงของครึ่งปีแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยจะครอบคลุมระหว่างเดือนมกราคมไปจนถึงเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีธนูทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำมาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ